โอ้เปลือกบางๆเหลืองๆเลยครับ รอบดึกครับรอบดึก ของแท้แน่นอนครับผม
มา
โอ้โหเหลืองๆเปลือกบางๆครับ
ขอแบบปอกแบบเบาๆได้ไหมเผื่อลูกค้าซื้อไปเป็นลูก แบบเผื่อลูกค้าไม่มีถุงมือ
เฮ้ยมันปอกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแม่ค้าโอ้โห ไม่เสี่ยงจริงอย่าลอกเลียนแบบนะครับ ไม่ได้โดนมีดบาดนะโดนหนามแทง โอ้โหปอกง่ายด้วย โอ้ เปลือกบางๆเลยครับผม แม่ค้าบอกขอลองวิชาหน่อยไม่ต้องใส่ถุงมือเลย
ไม่เผื่อลูกค้าซื้อไปจะทำแบบช้าๆให้ลูกค้าดูไง
ถ้าลูกค้า
ทำช้าๆเนี่ยค่อยๆทำ
ที่ส่งไปแล้วสงสัยว่าทำยังไงนะครับทำตามแม่ค้าเลย
คลิปนี้เลยดูคลิปนี้เลยนะ
เดี๋ยวคลิปนี้ได้เลยครับ นี่ค่อยๆฉีกออกครับผม โอ้ครับสวยมากเลยครับ หนึ่งสอง โอเค
มันงามมันอย่างบ่
ครับต่อเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ลืมดูว่าเหลือภูหนึ่งครับผม
ตบเลย ตบกันเองแล้วเด้นี่ต่อไปนี่ ถ้ายังไม่จบคลิปอยู่
นี่ครับ สวยเหมือนกันครับผม
สวยทุกคู่จ้า
เหลืองๆทุกภูเลย โอ้โห ของแท้ครับ อร่อยไม่ต้องลุ้นเลยครับผม
ต้องที่ไหน ต้องทุเรียนเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินเท่านั้น
ต้องทุเรียนเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินครับผม
นะจ๊ะ
หนึ่งสองสาม โอเคครับ อร่อยไม่จกตาครับขอบคุณครับ
แต่ตอนนี้หนามจะทิ่มตาคนถ่าย
<laughs> ขอบคุณครับผม